สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและลูกสองทับสามทุกคนนะคะ พบกับครูสองในหน่วยที่ห้าประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ วันที่สามเรื่องที่สามกายสัมผัสค่ะ วันนี้ครูสองก็มีวัสดุต่างๆมาให้เด็กดูทั้งหมดสี่ชนิดด้วยกันค่ะ เด็กๆมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ชนิดที่หนึ่งเลยค่ะ เป็นเปลือกไม้ค่ะ ชนิดที่สองนะคะก็จะเป็นสกอตไบรท์ค่ะ ชนิดที่สามเป็นสำลีค่ะ ชนิดที่สี่เป็นแผ่นโฟมยางค่ะ ถ้าเด็กๆใช้สายตามองก็จะบอกได้แค่ลักษณะรูปร่างสี แต่ถ้าใช้กายสัมผัส เช่น ใบหน้า มือ แขน ขานะคะ เด็กๆก็จะบอกถึงผิวสัมผัสของวัสดุชิ้นนั้นๆได้ค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆลองหาวัสดุที่อยู่ภายในบ้าน และลองใช้กายสัมผัสดูนะคะว่าวัสดุชิ้นนั้นๆนะคะ มีผิวสัมผัสอย่างไรบ้างค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับการบ้านเรื่องที่สามก็จะมีสองแผ่นนะคะ ก็คือการบ้านเล่มล่องลอยนะคะหนึ่งหน้า แล้วก็มีใบงานอีกหนึ่งหน้าค่ะ การบ้านเรื่องที่สามกายสัมผัส เล่มล่องลอยหน้าที่สามสิบหกนะคะ ให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่พยัญชนะฝอฝา และสระที่ซ่อนอยู่ในภาพสิ่งของที่มีผิวสัมผัสต่างๆนะคะ แล้วเขียนพยัญชนะตามรอยประนะคะ และฝึกสะกดคำ ที่ผสมพยัญชนะด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ฝอฝานะคะ โยงไปหาสระอะนะคะ แล้วก็ อ่านว่า ฝออะฝะนะคะ ใบงานเรื่องที่สามกายสัมผัสหน้าที่สิบสี่นะคะ ให้เด็กๆนำเศษวัสดุที่มีผิวสัมผัสต่างกัน เช่น สำลีเปลือกไม้นะคะ มา ปะติดภาพโอ่งให้สวยงามนะคะ แต่ถ้าเด็กๆหาไม่ได้เด็กๆสามารถระบายสีให้สวยงามได้นะคะ สำหรับใบงานเรื่องที่สามกายสัมผัส ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆสามารถลงมือทำได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ